กราบสวัสดีคนดูทุกอุ๊ย โอ้โห โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับ Special Fast กับปืน Dragunov Gen ทู ทำไมคนนี้ปิงเยอะจังอุ้ยติด ก็ไม่ทำคลิป มา วันสองวันนี่แหละ ก็เลยเล่นหลังๆแล้วก็ อ้าว นี่อย่างไหนอ่ะ อ๋อนู่น ไม่ทำค่อยได้ค่อยได้ทำคลิปช่วงนี้ก็ติดเรียน ก็จะจบแล้ว เฮ้ย โอ้ยยังไม่ไม่ได้นานรู้สึกว่าผมจะเบื่อเลยไม่รู้ว่า
Headshot.
ไม่นานว่ะ รู้สึกเบื่อมันไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนที่เล่นบ่อยๆอ่ะ ดากอนอฟยิงเจนทูเนี่ยผมเล่นแบบ เล่นทุกวันเมื่อก่อนนะแม่งโคตรโกงเลยปืนเนี่ยแม่งยิงง่ายด้วย ยิงง่ายมากแหละ ผมไม่ค่อยเล่นไงหลังๆอ่ะก็อาจจะเอฟเฟก เล่นแต่อาร์ค เป็นใครยิงวะ หลุด เอ้า ไม่หา ไม่ได้เปิดเสียงได้ไงวะ อีกครั้งแหละ เฮ้ยหลุด เฮ้ยเหี้ยเหี้ยวะเนี่ยโดนตลอดเลย แม่งไม่มีเซนส์ไหนเลยวะหายหมดเลยอ่ะ ธรรมดาเล่นทุกวันก็ไม่ค่อยจะมีนะนี่ไม่ค่อยเล่นเลยหายเลย คือไงหาโปรหาง่ายไม่เข้าใจ
Double kill.
โอ้สามคนยังโปรนี่เลิกเล่นซะไอ้เหี้ย เมียไหนสัตว์ อ๋อสนิมอยู่ ไม่เสียงอยู่แถวนี้หรอ มันกูว่าแหละ ยิงผมยิงไม่ค่อยแม่นนะขอโทษคนดูนะครับตอนนี้ก็เล่นอยู่แค่สามคน ผมอยู่ตอนนี้ก็เล่นแค่สามคน โอ้โหเหี้ยโดดหลุดอ่ะ อยากร้องไห้ เหงาเหงาจังวะ คนมันน้อยมันมาสร้างแค่สามคนเองไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไม่น่าโปะนั่นไงคุณก็ยิงเขาได้เนี่ยไม่โปหรอก เขาไม่โปหรอกมั้งไม่น่าโปหรอกเขาโปตายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อาจจะยิงคมก็ได้อย่างกูกูไม่เล่นนาน อ่ะก็เล่นเงียบมันเหงาไปวันนี้ก็มาบอมฝีมือไปก่อนคนเยอะวันนี้ผมน่าเล่นไม่ได้ เอ้า ไม่แปลกใจครับเพราะผมกูโดดดัง ว่ามันมีปืนนี้ให้เล่นอืม นี่กูยิงช้ากูนั่งก้มนานเกิน ไม่ได้นานจริงว่ะผมรู้สึกกลัวเวิร์กไงไม่รู้ว่าช่วงเนี้ย เออ อาจจะบั๊กก็ได้บั๊กดิไปไม่มีเสียงตายไม่มีเสียงอ่ะ มาด่ากันได้เฮียเอ้ย เจนครับเล่นกันสนุกสนานอย่าจริงจังกันเลย เอ้าไอสัตว์เอ้ยมัวแต่อ่าน อะไรอะด่ากันทำไมอ่ะ อยู่แค่นี้มึงยังด่ากันไอ้เหี้ยเอ้ยตายห่า ด่ากันทำไมเนี่ยเพื่อน อยู่แค่นี้นายยังด่ากันเหี้ยเอ้ยตายห่า มาดูดูดิพี่มันดูตลกนะไม่รู้ นี่เหี้ยดุด อ๋อไม่ได้นานเหี้ย อย่าด่ากันเลยสนุกสนาน โอ้โหแค่นี้มึงยังทะเลาะกันไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ตายหาแล้ว ผู้ชายแก วันนี้เขาคมจริงนะ หรือเขาอาจจะเก่งก็ได้ ผมว่ายังไงก็ไม่โปรนะเพราะโอ้โหเหี้ยคนเหี้ยโปรมึงตายสิบสี่ตัวไม่ไม่มีทางหรอก อย่างที่บอกอยู่ที่อยู่ที่ฝีมือคุณ คุณเล่นไม่ดีก็ตามนั่นแหละตามสภาพไป ผมไม่เล่นนานนะดูดิกูหากูไม่ค่อยเล่นกูยังถูไทยได้ขนาดเนี้ย แต่ก็ยิงกันเยอะอยู่นะทำมาเล่นไป ก็เกิดสิบทุกคนอ่ะ ของของผม ไม่มาจากนะ สัตว์ไอ้เหี้ย โถ่เอ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยผมผมยิง assist ให้เขาไงอุ้ย ผมไปยิง assist เขาให้เขาไงไม่รู้ว่า ผมยิงเขาเขายิงมาเขาตายไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าว แม่งมุมกล่องไอ้เหี้ย เดี๋ยวคุณยังเล่นด่าเขาเล่นมุมกล่องมึงยังเล่นได้เลยไอ้ห่า เหมือนแสงเปิดมันคงไม่เดินไปหรอก จับตายคู่ไอ้เหี้ย ยังเขาเดี๋ยวต้องอีกนานอ่ะว่าผมจะกลับมา รอแล้วได้ยินเสียงพอดี เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเออกูนึกว่ามานี้ ย่องเสียนะเสียงไม่หลุดเลยอ่ะ เฮ้ยยี่หลุดนั่นไงหลุดแล้วเลือดบันไลไส้เลยไอ้เหี้ย ยังไงบันหลุดทีบันไลไส้หรือยืนอยู่กับที่อย่างนี้แหละ อยู่ที่เดิมมั้ง โอ้โหเนี่ย ไอ้เหี้ยกูยิงแบบเซนส์ผมหายไปหมดแล้วตอนเนี้ย จะเลยฟื้นนี่ยากเลยอะ อยากร้องไห้จริงๆเลยที่แล้วกูเกิดสักไกลไอ้ขวยเอ้ยใกล้ๆก็ไม่ได้ ดีเขาได้เกิดใกล้จัง น่ารู้จุดแล้วมั้งผมเดินอยู่กัน นี่กูแดกเขาเลยไอ้สัตว์ เอ้าโดดน้ำทางไอ้สัตว์ทันเล่นจัด เจนเพื่อนลนนะดิ เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่แหลมออกมา ไม่เสือกหลบล่างข้างประตูไอ้เหี้ยไม่มีมุมยิงไง กะรอไม่กินนะ ไม่ไม่น่าเล่นมุมกล่องภาพเนี่ย ย่องเฮ้ยย่อง เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันเงียบไปพักหนึ่ง มันเงียบไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่จับทางไม่ได้ โอ้โหคนเอ้ยมันไฮอย่างงี้วะด่านนี้ไอ้ยี่นี่ก็กะสามสามแบบกะไม่มีแบบ เปิดแบบว่า นี่ เดี๋ยวดูดูดู มันกูว่าแล้วดิเมื่อไหร่แบบ เหี้ยตกใจหมด ดุ้งเลยนะดุ้งเลยนะมันยิงนี่มันยิงผมได้เยอะมากเลยนะ เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ กูสาได้อีกตัวหนึ่งแม่ง มันเดินย่อมาข้างหลังน่าจะเห็นแล้วมั้ง มันไม่ตายวะ ถึกกันจังเลยวะผมไม่ได้ใส่เลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ยังงงเลยทำไมมันถึงมาอยู่นั่น นี่ยังงงอยู่เลยเอ๊ะทำไมทำไมมันไปยืนข้างนอกวะนี่เห็นอยู่ข้างใน เฮ้ย อื้อหือแม่งเลยช้ากับเขา ตอนที่กูรออยู่แท้นะ ไอ้ที่เหลืออีกตัวเดียว ขอตัวเดียวหน่อยก็ไม่ได้เหรอเพื่อน เกิดใกล้มาหน่อยได้ไหม นี่แน่โอเคครับ ชนะไอ้เหี้ยหาจริง เอาด่าเกมแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ